จุดร่วมเลย ตั้งโชว์มาเลย
สวัสดีครับ พบกับช่องเสี่ยน้อยรถอัดฟางซิ่งกันนะครับ อันนี้บรรยากาศยามเย็นครับณอังกันโพนะครับ วันนี้เรามาดูรถเกี่ยวทีมงานอัมพลซุปเปอร์บิ๊กอีกแล้วนะครับ นี่ครับเพิ่งลงเกี่ยววันแรกนะครับ
รายงานก่อนรายงาน
นี่ครับ ตอนนี้รถอยู่ไกลครับ ผมอยู่ที่ถนนครับ เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่นะครับคนหอบฟางตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วครับพอเย็นแล้วครับจะค่ำแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ช่างคล้าวของเราจะมาหอบฟางนะครับ ผมก็เลยอาสาพามาครับ โอ้ครับเครื่องมือหอบฟางครับ เมื่อกี้เนื่องจากเรามามาจากเอาโซ่รถเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ครับเริ่มลงเกี่ยวแล้วนะครับนาสุดท้ายครับแปลงสุดท้าย นี่ครับ ใครสนใจจะเกี่ยวข้าวติดต่อได้ครับทีมงานอำพลซุปเปอร์บิ๊กนะครับ ฮะ อ๋อมาแล้วครับอ้าวครับ เป็นยังอีกเนาะนี่ โอ้ยนี่คนหอบฟางก็ ไม่เยอะครับเหลือประมาณห้าหกคนครับ
ไปจำทอยเลยนะไอ้บาร์ไหม
มารวยไตรเหยไว้
เราเราถือดีตัวมันจะ
อ๋อครับนี่นะครับ
บาร์ไหม
อ๋อแต่นะ
อันอยู่อ่ะเอไปเนาะลืม
เออก็อยู่ตัวปีนี่เหรอ อ๋อจำอยู่อ่ะอ๋อจำอยู่อ่ะกี่ต้นกี่ปันเยอะ
อาเวน
โอ้ยช่างคล้าบอกว่าเราเก็บใกล้หัวคะนาครับเก็บฟาง นี่ครับ เนี่ยครับสำหรับบรรยากาศเย็นๆนะครับมานั่งดูรถเกี่ยวข้าวนะครับ
ไอ้สู้บอลสู้นี่
นะ
รุ่นรุ่นรุ่นลังรุ่นเจิงเลย
แต่เฮ้ยแต่เฮ้ย
เราเรือ
นี่ครับเจ้าของเขายืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ให้กินมันอนุญาตปะพอร์โมคม
ตียิงถ่ายเปล่าเถอะแต่เฮ้ยแต่เฮ้ย แต่จากเดินโมไปแล้ว
เมาอีล่อเลย
อุ้มตู้ยังไงมะมือมือโตเบอร์ทาบานอุ้มกระปุกอย่างนี้ล่อเลยทรงนี้
ตั้งไปรู้
อุ้มน่าจะต้อไม่ไม่ต่อ นี่นะครับ
ขนาด
นะ
ตรงนี้รถรถรถ
อยากให้รู้รู้กันหน่อย เนี่ยครับช่างวิครับ อยากได้รถเกี่ยวครับให้พามาดูครับก็เลยต้องพามาครับ เนี่ยครับขับด้วยร้านนี้เสียอูเอง คนขับครับเสียอูครับเป็นคนขับ แต่จะเริ่มสำแดงมาหน่อยยังโชว์กลองไงโอ้แต่เริ่มแรงไงอัดออกทึ่งเลยเนี่ย เนี่ยครับรถคันใหม่ครับเพิ่งลงวันแรกครับ
บ้านแต่มารถรุ่นรุ่นมาพึ่งบัตร
นี่ครับลักษณะการเกี่ยวครับเทคนิคของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นไทยเจริญการช่างนะครับ น่าจะเป็นรถกระสอบและตออุ้มใหม่ครับดูจากสภาพ เนี่ยครับให้ดูหน้าคนขับใกล้ๆนะครับ ซูมไปครับ
พอตื้อ อันนี้โยนจะมา
เอ้ยโยบ้าเลยกู ก็เยอะจะนำ เนี่ยครับหน้าคนขับ
อยู่จะรับเกลียวที่ข้างที่เจือนเหรอไม่ได้
ข้างปีเจือนเหรอไม่ได้
เกลียวดันเหรอ นี่ต้องการการโดน
<laughs> จบตรองไง ฮะ
เรื่องนี้นะโฟมกรมแล้วจะมาเรื่องบ้านกว้างไปเลย
อืม ไอ้มือตัวส่งเงินตลอดอุ้มเตรียมขลังมาเลิกกับพวกนี้นั่นไหมมาหัดหน้ารอเลยส่งอุ้ม
ทำเพื่อนบ้าง
อ๋อก็เนี่ยอยู่อันนี้เหรอจำมือกลงที่สองที่สามนี่ก็บ้านเลยนี่เหรอ นู้ขนอกเกรมยังไงเหรอพูดยังไง
ไปโยมาเลย
อืมอืม
ที่เหรอ
เฮ้ยเธอจะตโอมโมมา
บ่ตุ้ยโจโม ไอ้พวกยังไม่เทรนเอา แต่นี่
นะรู้นะรู้ไทยเนาะ
เออ
เสนี่บ่โอ้เสนี่เด้เสนี่เสนี่เดี๋ยวก็เตียงปีคันนึงเหรอ
กรอบๆไหม
นี่ เสนี่บ่มาลิงก็เหรอก็ ราเซมน้องรถเตเนี่ยเตียรอันลิง โอ้ยสนามนู้นเนี่ยจมโหดนำนู้
สี่เจ็ดลิงมาปันปรา โยคนไหนก็โยรโจริสวาลีเลย
เอออันนู้โหดลิงก็เหรอ
อยู่ไม่พูดเลย
เนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ โอ้กิสไรเฮา กิสไรเฮา อำพ้น นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ โทกี้ปรับระดับเชิดตะมูแต่จ้านั่นไม่ใช่นะเวียนเนี่ยโตเสมอ เอ็มท้า มีเชิดเนี่ยเชิดอย่างกับแนวอย่างกับโทเนี่ยโทพงเกษตรโทพงซัก
เรา
อืม นี่อย่างกับเลิงตะกรอยป้าวิบากตะเลียเตียบตอมอยเตียบนู้นได้ยนอุ้มจอเจรู งอเราเอาคิวตอนนี้
ตกลง
ฮะ อ๋อนั่นกี่บาทลบเสาคลายจัน อืม
เราตีมุก
ทำไร
เกี่ยววัดเราตีมุกนี้เราตีเกี่ยววัด
ทำไรนู้ตู้ลังมาจ้า
เกี่ยวมา เกี่ยวหลัง ในรถติดเรือรถเรือเนี่ยเราเลย
ลั่ว นี่นะครับมาใกล้ๆเราแล้วนะครับ เนาะ แรงรถลื่นๆได้
รถ เอาเงิน
ฮะ
รถใหญ่เอาอยู่ไหน
น่ะ เอาสิเงินเนาะ
นี่รถ
อ๋อตาตรงตรงป้ารถเกียร์ไหนถอยผม
อยู่แต่เมือง
เนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องเสี่ยน้อยรถอัดฟางซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ